ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้อัปเดตเข้ามาใหม่นะมีจี้ใหม่เข้ามาเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ามีอะไรเด็ดๆให้เราทำบ้างนะสำหรับรอบนี้นะเริ่มที่จี้ใหม่กันเลยนะครับก็จะเข้ามา2จี้นะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Dark ระเบิดซูเปอร์ตามใจฉันนะครับ skill มีอะไรบ้างนะก็มีทุกอาจการทอยนะครับชาร์จโลซูเปอร์ 50% นะครับสูงสุด 2 ขั้น ไม่แสดงผลเพิ่ม 10% โอเคมีโลซูเปอร์ให้นะเปอร์เซ็นต์ถือว่ามาตรฐานนะต่อมาก็จะมีเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับโอกาส 60% ยิงระเบิดตามใจชอบไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับก็เป็นระเบิดนะยิงระเบิดไอทาสีนั่นแหละนะก็เป็นจี้ที่ปั่นป่วนดีนะมีระเบิดใช้ 60% ต่อมา skill สุดท้ายนะก็จะมีเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะโอกาส 50% ยกเว้นค่าผ่านทาง หลังจากนั้นเนี่ยเพิ่มค่าผ่านทางคูณ 2 ของชั้นทั้งหมดนะครับก็เป็นการยกเว้นค่าผ่านทางนะแบบ biker นะครับโอเคโดยรวมจี้นี้ก็เป็นจี้ที่เอาไว้กันตายและก็ปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามได้นะครับก็ถือว่าเป็นจี้ที่อยู่ในเกณฑ์กลางๆ และกันนะครับถือว่าค่อนข้างน่าทำนะแต่ต้องดูดีๆนะว่าเอาไปจัดเซตกับอะไรได้บ้างนะครับก็กันตายได้ดีอยู่ ส่วนอีกอันนะครับก็จะเป็น Dark ตำรวจพิทักษ์ซูเปอร์นะครับมีอะไรบ้างนะก็มีโล่ซูเปอร์เหมือนอันเมื่อกี้แล้วเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะชาร์จโล่ซูเปอร์แล้วก็มีเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 70%ติดตั้งด่านตรวจนะครับอุ้ยมีป้ายหยุด 70 นะครับเฮ้ยอันนี้เข้าท่าว่ะนะแล้วก็ skill สุดท้ายมีเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันนะครับโอกาส 60% ขโมยการ์ดดวงฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งมันเขียนซ้ำทำไมนะครับดูเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันนะครับโอกาสแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันโอกาสอะไรเกมโอ้โหอีกแล้วนะครับโอ้ช่วงนี้ยิ่ง bug บ่อยๆอยู่นะก็เขียนมายาวทำเพื่ออะไรนะก็มีขโมยการ์ดดวงนั่นแหละ 60% นะครับสำหรับจี้นี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้ซับตัวใหม่มันชื่อว่าอะไรนะ ไอริสนะครับไอริสถ้าใครไม่มีออฟขโมยการ์ดดวงเนี่ยจี้นี้น่าจะเหมาะเลยนะครับเพราะเวลาที่ไอริสเรียกลงมาเนี่ยนะครับก็จะโดนขโมยการ์ดนะครับแล้วก็โดนดอกไม้แล้วก็โดนค่าผ่านทางนะครับถ้าโดนขโมยการ์ดนี่ตายได้เลยนะครับเป็นอะไรที่โหดตึงเลยทีเดียวนะสำหรับจี้ไอตัวนี้นะแต่ถ้าใครมีเซตมาตรฐานของไอริสอยู่แล้วแล้วก็มีออฟขโมยการ์ด60อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่มันจะดีตรงที่มีป้ายหยุดเล่นนี่แหละนะครับเนี่ยเอาไปจัดเซตได้นะไอริสมีป้ายหยุดก็เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับส่วนตัวผมก็ยังไม่ปิดนะสำหรับการ์ดใหม่นะก็ยังไม่ได้รีวิวให้ดูนะเพราะว่า 60,000 ผมไม่ไหวอะนะครับถ้าปิดไม่ได้ก็ปล่อยจอยเลยแล้วกันนะเพราะปิดยากจริงๆนะยังได้ชุดไม่ถึง3ใบเลยนะครับก็ปล่อยไว้นั่นก่อนแล้วกันนะส่วนตัวนะครับจี้ทั้ง2จี้ก็ถือว่าเป็นจี้ที่กลางๆนะครับเป็นจี้ที่เอาไว้จัดเซตเพิ่มเติมนั่นแหละนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะถ้ามีเซตมาตรฐานอยู่แล้วอยาก save เพชรเนี่ยก็ไม่ต้องทำนะครับแต่ถ้าแบบยังไม่มีอะไรเล่นเลยนะพวกป้ายหยุดพวกขโมยการ์ดอะไรพวกเนี้ยตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่เล่นไอริส นะครับถือว่าดีเลยนะส่วนอันนี้ก็นั่นแหละเอาไว้กันตายนะครับจัดเซตเพิ่มเติมได้นะไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ก็ มันเล่นได้อยู่สำหรับจี้นี้โอเคสรุปประมาณนี้นะครับจี้ใหม่แต่มาดูจี้เล่หลังที่มาด้วยดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับดูมันเขียนจี้เครื่องราง tier 1ที่กลับมาอีกครั้งนะโอ้โห tier 1อันแรกก็ tier 1เลยนะครับนี่อันนี้ข้ามได้เลยคงไม่ต้องอ่านนะว่ามันคืออะไรนะครับมันมีการเอฟเฟกต์แล้วก็คูณเมืองนะครับแล้วก็ตกเมืองได้ตังค์เป็นอะไรที่แบบโอ้โห skill ทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากมีการเอฟเฟกต์อันตรายนะอันนี้ข้ามได้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็มียกเว้นข้ามทางนะครับการตายได้แล้วก็มีกุหลาบใช้อันนี้ดีนะครับแต่มีกับดักสปริงมาด้วยโถยถ้าเป็น skill อื่นนี่จะดีเลยนะครับกับดักสปริงมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วในยุคนี้นะครับก็ กลางๆนะครับแต่ค่อนข้างไปทางข้ามดีกว่านะส่วนต่อมาก็จะเป็นหมวกวิญญาณโล่ซูเปอร์นะครับตอนนี้ก็มีคุมเต่านะมีโล่ซูเปอร์แล้วก็มีเต่าแตกนะครับหมวกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ดีเลยนะครับแต่ว่ามันไม่มีป้องกันย้ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำเนี่ยคุณต้องเอาไปจัดเซตดูดีๆว่าคุณมีออฟป้องกันย้ายเล่นหรือเปล่านะครับหรือตัวที่คุณเล่นน่ะมันมีป้องกันย้ายในตัวอยู่แล้วหรือเปล่านะครับมันจะไปเหมาะกับตัวพวกนั้นมากกว่านะครับแต่ถ้าใส่ไปแบบไม่มีออฟป้องกันย้ายไม่ไอ skill card ไม่มีป้องกันย้ายเลยเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างบางนะครับโล่หมดก็คือเตรียมตัวแตกได้เลยนะครับสำหรับหมวกนี้ก็เอาไว้สาย advance เขาเล่นกันนะหรือสายเติมนะที่มีงบเติมออฟป้องกันย้ายมาให้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะครับมีเต่าแตกด้วยนะแต่เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างน้อยสำหรับเวอร์ชันธรรมดานะครับ35นะส่วนเวอร์ชัน dark ก็40ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ต่อมาก็เป็นเพชรสีน้ำเงินโล่ซูเปอร์นะก็มีโล่ซูเปอร์นะมาแสดงผลเพิ่ม 10% นะมีป้องกันขังคุกแล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะตัวนี้ก็เอาไปจัดเซตได้ค่อนข้างหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นพวกหมิงหมิงสุดสาครนะครับและอะไรต่างๆที่มันใช้ skill พวกเนี้ยนะเป็นจี้ป้องกันที่ค่อนข้างครบนะแต่เปอร์เซ็นต์ก็แอบ nerf นะเพราะว่ามันให้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมาเนี่ยเวอร์ชัน dark นะให้มา 60% นะครับมันก็ nerf ไปนิดนึงนะถ้าใครรับได้ตรงนี้ก็สามารถปิดมาได้เลยครับมันก็ช่วยให้จัดเซตง่ายขึ้นเยอะและให้ป้องกันมาครบๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นจี้ที่ดีอีกอันเป็นอุปกรณ์เขียนแบบ สีทองราชาที่ถูกเนรเทศนะผมไม่อยากอ่านชื่อเต็มมันคือโคตรยาวเลยดูดิชื่อจี้นะครับผมเรียกมันว่าแปลนเนรเทศคูณเมืองแล้วกันนะเพราะมันมีแปลนสร้างสามหลังนะแล้วก็มีเนรเทศแล้วก็มีคูณเมืองนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแปลนที่ดีเลยนะครับถ้าใครยังไม่มีแปลนดีๆเนี่ยตัวเนี้ยน่าจัดนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ดี skill ดีนะครับตัวที่ใช้แปลนเนี่ยหลายตัวเลยก็ใช้จี้นี้นะครับถ้าใครยังไม่มีแปลนแนะนำอันนี้นะครับและสุดท้ายนะก็จะเป็นบอร์ดทาสีกักขังนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็รีวิวไปหลายรอบแล้วแหละมันก็คือจี้ขังคุกนะครับเวอร์ชัน dark ก็45นะแล้วก็มีทาสีบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skill ยกเว้นข้ามบรรทางนะครับอันนี้เนี่ยถ้าใครจะทำแนะนำทำเวอร์ชัน dark นะเพราะว่าเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยมันให้ ไอ จำกัดครั้งมา1ครั้งนะครับอาจจะไม่พอใช้นะก็แนะนำไปทำเวอร์ชัน dark นะถ้าใครจะทำรอบนี้นะครับถามว่าจี้ตัวเนี้ยดีไหมผมมองว่ามันดีนะเพราะว่ามันเป็นจี้ขังคุกในแถวก็คือเป็น meta ในทุกวันนี้แหละ meta ทุกวันนี้ก็ขังขโมยนะครับก็เอาไปเล่นกับสาย ขโมย marble ได้ แล้วก็มี skill การตายอย่างยกเลิกค่าผ่านทางนะ 80%นะเวอร์ชัน dark ก็ 2 ครั้งนะครับแล้ว combo คู่กับ ระบายสีนะมันจะทำ combo แบบยกเลิกค่าผ่านทางเสร็จปุ๊บเรากดระบายสีได้นะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าจะใช้ landmark โจมตีเราอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะต้องไปหาสร้าง land ใหม่หรือย้ายเราไปยัง landmark ใหม่นะเพราะว่า landmark ที่เราลงอ่ะมันโดนทาสีไปแล้วนะครับก็เป็นจี้ที่การตายและป่วนฝ่ายตรงข้ามได้ดีนะครับแล้วก็มีโจมตีขังขโมยได้ด้วยนะครับสำหรับสายขังขโมยที่ผมเล่นอยู่นะก็จะเป็นเมเรียวหุ่นนะครับประมาณนี้นะที่ผมใช้ตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นจี้ที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะครับก็ลองไปจัดเซตกันดูดีๆนะครับแนะนำก็พวกแบบสายขังขโมยอ่ะได้ใช้นะครับตัวนี้นะแล้วก็พวกตัวบางๆนะไม่มีป้องกัน ยกเลิกค่าผ่านทางในตัวเนี่ยผมว่าน่าจัดก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับจี้เลหลังในรอบนี้นะถามว่าจี้ไหนดีสุดและน่าทำที่สุดนะผมตอบตรงๆเลยว่าไม่มีนะเพราะว่าการที่คุณจะทำจี้เนี่ยมันต้องไป support การ์ดที่คุณเล่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปดูการ์ดของคุณก่อนนะว่าคุณเล่นตัวอะไรนะถึงจะมาเลือกจี้นะแต่ที่หลักๆเนี่ยที่มันได้ใช้หลายตัวนะก็จะมีเนี่ยไอเพชรโลซูเปอร์นะครับกับไอเนี่ยที่เห็นอย่างแพร่หลายนะครับอันนี้คุณต้องดูดีๆไว้ว่าตัวคุณนะมันใช้แปลนหรือเปล่านะครับและจัดเซตออกมาเนี่ยมีเนรเทศหรือเปล่าถ้ามีเนรเทศเดี๋ยวเราก็อาจจะไปใช้พวกแปลนโยมทูตนะครับเพราะแปลนโยมทูตเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแปลนที่ดีที่สุดนะครับหรือไม่ก็แปลนตัวนี้นะครับถ้าในเซตไม่มีเนรเทศเนี่ย ตัวนี้น่าจัดมากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างดีนะเปอร์เซ็นต์ดีด้วยนะครับเนี่ยแนะนำประมาณนี้นะคุณต้องไปดูการ์ดของคุณก่อนว่าคุณเหมาะกับตัวอะไรส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาทำสักจี้หนึ่งแล้วกันนะทำเป็นตัวนี้นะครับอยากเล่นป้ายหยุดนะเดี๋ยวเอามาลองดูว่าเป็นไงนะครับสำหรับป้ายหยุดตัวนี้เนี่ยสายขโมย marble เล่นได้ไหมนะผมว่ามันเล่นได้อยู่นะแต่อาจจะเสีย skill ไป skill หนึ่งก็คือ skill ขโมยการ์ดนะเพราะสายขโมย marble น่ะไม่ค่อยขโมยการ์ดเขาหรอกนะส่วนมากก็จะเป็นสายเรียกลง land นะอย่างไอริสอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะเลยสำหรับจี้นี้นะครับส่วนตัวอื่นก็ลองไป adapt กันดูนะครับว่าจัดเซตออกมาเป็นไงนะต้องดูเซตเต็มของเราด้วยนะว่าจัดแล้วลงตัวหรือเปล่านะลองพิจารณากันดูแล้วกันนะมาเดี๋ยวเรามาทำเลยดีกว่านะครับสำหรับวัตถุดิบในรอบนี้นะมันเอาไอ้นี่ <laughs> ไมาแรกด้วยนะไอ้ครบรอบ11ปีนะครับใครยังไม่ได้นะไปรับในกล่องของขวัญนะมันแจกนะครับผมก็มี18ใบเลยนะครับคือการที่จะแลกจี้แลกอะไรเนี่ยมันใช้ทุกอันเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาไปขายทิ้งนะไม่งั้นคุณปิดเว้นไม่ได้นะครับโอเคทำ dark ก็ต้องใช้นะ เดี๋ยวเอาอีกแล้ว เฮ้ยวัตถุดิบ dark ไม่มาให้สุ่มอีกแล้วเหรอแล้วผมจะอัปเกรดเป็น dark ยังไงวะ ว่ะท่านผู้ชม เอาแล้วอันนี้อะไรผีเสื้อตัวจริงอันนี้ไม่เกี่ยว ว่า เอาแล้วท่านผู้ชม dark ต้องซื้ออีกแล้วนะครับ โอ้โหไม่มีให้สุ่มนะเพราะฉะนั้นใครจะอัปเกรด dark เนี่ยดูดีๆนะครับก่อนสุ่มมันไม่มีให้สุ่มนะครับรอบเนี่ยต้องซื้ออย่างเดียวโอ้โห เอาอีกแล้วนะเกมงกจังวะสำหรับวัตถุดิบ dark นะก็เข้ามาซื้อในหน้านี้ได้นะครับ179 บาทก็ราคาก็เอาเรื่องเลยนะครับ สำหรับคนมีตังค์นะส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นแพ็คเกลือนะครับไม่ต้องไปหาซื้อนะครับเกลือล้วนๆส่วน orb นี่เปอร์เซ็นต์หรือความสามารถเนี่ย ผมว่าไม่เท่าไหร่วะนะครับสำหรับคนมีตังค์ก็ลองมาเลือกดูกันแล้วกันนะโอ้โหราคา พระเจ้านี่ orb เหรอเนี่ยราคาแรงจัดเลย นะครับส่วนที่เหลือไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ เป็นร้านค้าเก่าๆนะครับที่เหลือก็แพ็คเกลือแพ็คขยะนะครับ ถ้าใครอยากลองเสี่ยงดูก็ไปลองได้นะมาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เอาแบบไหนดีวะเอาแบบ50ไปก่อน เดี๋ยวผมจะลองทำป้ายหยุดมาเล่นกับไอ้สายขโมยดูนะครับ มันเล่นได้นะแต่อาจจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าเราต้องยอมเสีย1 skill นะครับ เราไม่ได้ขโมยการ์ดเขาหรอกเรา ขโมย marble อย่างเดียวนะครับการ์ดไม่ขโมย จัดไป 41,000 วันนี้เป็นไงนะครับ ที่จริงเตรียมงบไว้ทำ dark เลยนะ ผมอยากได้เวอร์ชัน dark นะครับ แต่เหมือนว่าทำจี้เสร็จเราต้องไป ซื้อวัตถุดิบต่อนะ โอเควัตถุดิบเพิ่งออกมานะครับทำไมมันดูยากๆวะขนาด A ยังออกยากเลยนะครับ รอบนี้มันดูยากๆ A บวกยังไม่มาเห็นหน้าเลยนะครับ อุ้ย A บวกออกมาแล้ว1นะครับสวย แจมๆแล้ว1เลยนะ ทีแรกเรามี 41,000 นะครับเดี๋ยวปิดไปเท่าไหร่มาดูกัน อ่ะผมสุ่มแบบ100ทิ้งไปก่อนเลย โอเค โอ้โหเกลือนะครับ เฮ้ยจี้เครื่องรางเต็มอีกแล้วนะครับเดี๋ยวสุ่มไปสักพักค่อยไปขายแล้วกัน เอาว่ะอีเวนต์นี้ใครทำบ้างครับ แต่ถ้าใครมีจี้สำคัญสำคัญแล้วเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้นะอีเวนต์เนี่ยนะครับ พวกแบบแปนพวกเพชรโล่อย่างเงี้ยถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ นอกจากว่าคุณอยากเอาจี้อื่นๆเนี่ยไปจัดเซตนะครับ A บวกออกอันเดียวเองว่ะวันเนี้ย เหมือนจะต้องไปสุ่มแบบ100นะครับรอบนี้เนี่ยปกติผมสุ่ม50เนี่ยมันต้องมาแล้ว เค็มเลยนะครับ ร้านค้ามีอะไรมาขายโอ้โหลดมานิดนึงนะครับลดมา80 บาท หรือ70 บาทนี่แหละน่าจะ80โอ้โห เกลือล้วนๆนะครับโอเคไม่ต้องสนใจต่อ A บวกเพิ่งออกวันเดียวเองนะครับ โอเค โอ้หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะครับกว่ามันจะออกโอ้โหเอ้ย สุ่มแบบ50นี่แหละแบบ100ผมรู้สึกว่า มันยังไงอะ เพชรหมดเร็วเกินไปนะครับ โอ้โหไปขายจี้ก่อนแป๊บนึงมาเราก็มาสุ่มกันต่อเลยนะครับหลังจากขายจี้ไปแล้วนะ A บวกเพิ่งจะได้2อย่างนะครับ2ชิ้นดิ3มาแล้วสวยสุ่มแบบ50ต่อนี่แหละ ทีแรกว่าจะสุ่มแบบ100นะครับแต่เห็นมันออกเริ่มออกแล้วก็สุ่ม50แล้วกัน ใครทำบ้างครับเวนนี้เอาอะไรอย่าลืมมาแชร์กันใต้คอมเมนต์นะ เฮ้ย เอโอ้โหโอเค ได้อยู่3มันใช้เท่าไหร่นะ ใช้6นะครับเหมือนเดิม12โอเค ให้ไข่9หมดไป 3,000 ได้มา 3,000 ละอันก็ถือว่ายังไม่เกลือมากนะครับ เฮ้ยผมกดซื้อไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เกมยังไงต้องกดซื้อใหม่อ่ะ อ๋อโอเค กดไม่โดนหรือเปล่าวะเมื่อกี้เนี่ยหรือเกมมันบั๊ก โอ้ เกลือมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มแบบร้อยดิ เผื่อแบบร้อยมันมาดีกว่านะรอบนี้ผมรู้สึกมันเงียบผิดปกติอ่ะ50นะครับโอ้โหหมีแดง เต็มเลยนะครับดีมาก โอเค50มาอยู่ ใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจอ่ะเดี๋ยวผมไปสุ่มแบบ ไอ้ร้อยให้ดูสัก1,000แล้วกันนะเผื่อมีคนอยากเห็นกล่องร้อย หมุนสิพี่โอเค มากล่องร้อย1,000จัดไป ยังไม่มานะครับ ยัง GS ออกดีจัดเลยกล่องเนี้ย โอเค เหมือนจะไม่มีแววนะครับอ่ะเอาไว้ก่อน เรามาสุ่มแบบ50สักพัน เฮ้ยอันนี้ก็เกลือเหมือนกันนะวันนี้มันวันอะไรของเราวะต้องรีเกมปะเนี่ย ทำไมมันรู้สึกได้ยากๆเนี่ย ใครที่จะทำจี้ก็ 15,000 นะครับถึง 20,000 ค่อยไปหาทำนะ ได้ยากอยู่นะครับถ้าดวงไม่ดีเนี่ยอาจปาไป 15,000 16,000 ได้เลยนะ เฮ้ยกล่อง50ก็ไม่ออกว่ะ อ้าวออกมาแล้วโอ้โห เกือบหมด1,000นึกว่าจะไม่ออก โอเคงั้นเราสุ่มแบบ50นี่แหละ1,000มันออกนะครับ มันออกพันละอันแหละอันเนี้ย อุ้ยโอเค50มาอีกแล้วว่ะอย่างตึงอะครับ มาอีกเลยพี่ ยังนะครับ ยัง ยัง เฮ้ยมันเงียบจังเลยเนี่ย มาเถอะ โอ้โหหมุนเกม อ่ะ หมดอีก1,000นับได้มาอันนึงอยู่เมื่อกี้ จัดไปอีก1,000มันเกมมันหน่วงเราช่วงนี้เนี่ยนะครับทำไมมันหมุนบ่อยจังวะ ผมรู้สึกว่าเกมมันแปลกๆนะครับมันช้าแปลกๆดูดิ โอเคมาพันละอันก็เอาวะนะครับอย่างน้อยก็12,000อะถ้าพันละอันน่ะ12,000นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ ถ้าทำจี้ธรรมดาแบบแพงๆเลยเนี่ยนู่นแหละครับ16,000 17,000ถึง20,000นะมันมีคนเปิด ขนาดนั้นจริงๆนะ คือคนจะซวยก็ซวยนะครับเกมเนี้ย คนดวงดีก็ดีนะมีคนปิดแบบ 4-5,000 ก็มี 5-6,000 เนี่ย ของผมนี่หมื่นตลอดครับ มีบางรอบ 8,000 อยู่นะครับก็มีโอกาส ได้ของถูกๆกับเขาบ้าง สำหรับช่องเรานะครับ แต่ไอการ์ดไอริสนะ60,000ยังไม่ปิดเลยตอนเนี้ยโอเค ผมปล่อยก่อนนะครับการ์ดใหม่ เกลือจัดแต่แบบผมใช้ทุกเทคนิคแล้วอ่ะเปิดใจเย็นเปิดเปลี่ยนภาษารีเกม บทมันจะไม่ให้มันก็ไม่ให้จริงๆอ่ะ เสียดายเพชรอยู่เลยเนี่ยตั้ง60,000นะใช้เวลาเก็บ2 เดือนนะเดือน2 เดือนเลยนะครับ ยิ่งไอดีรองมันยิ่งหาเพชรยากๆนี่เสียดายว่ะ เราจะหมดหมื่นอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูดิเราได้เท่าไหร่แล้ว โอเคเหมือนจะพันละอันว่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราหมดไป 9,000 แล้วได้9 อันหรือเปล่า ได้8อ้าวชิบหายแล้ว ขาดทุน <laughs> ไปอันนึง ตามทุนก่อนจัดไป ยังไม่ถึง9เลยนะครับได้8 อัน เนี่ยหมดหมื่นแล้วเนี่ย หมดหมื่นต้องได้10 อันจัดไป เยี่ยม เยี่ยม โอ้โห กล่องแสงหายากเหมือนกันนะ ไอ้กล่อง50เนี่ย รอบนี้เหมือนจะไม่ใช่วันของเราอะท่านผู้ชม ไม่ใช่วันของผมอะพันนี้ไม่ออกแล้วนะครับ โอ้โหเอ้ย จมทุนนะครับ อีกหมดหมื่นแล้วได้8ชิ้นเนี่ย A บวกอะ ถ้าพันนี้ไอ้นี่ผมสุ่มแบบร้อยแล้ว เห็นว่าทุนหนาพี่ก็ให้มาง่ายๆก็ได้นะครับ ผมมีเพชร 40,000 พี่จะล่อผมหมด 40,000 เลยเหรอ โอ้โห ไม่กะให้ทำอีเวนต์อื่นเลยหรือไง เฮ้ย มันเงียบแล้วว่ะ เอาไงดี เฮ้ย มันเงียบแล้วว่ะ A บวกนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปสุ่มแบบร้อยกัน เปิดหมดนี้ก่อน สุดท้าย โอ้มาอันสุดท้ายก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดแบบร้อยดูดิ ร้อยสักเท่าไหร่เดีย สัก 2,000 แล้วกัน เฮ้ย มานะครับ เยี่ยม มาแอบอยู่กองร้อยนี่เอง ยัง เฮ้ย โอ้ โอ้ อุ้ย กล่องร้อย กล่องร้อย เอาว่า โอ้โห ครบแล้ว เป็นไง กล่องร้อยนะครับ มันไม่ออกตั้งแต่ทีแรกวะ โอเค เราก็หมดไปประมาณหมื่นเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ 13,000 14,000 นี่แหละมั้งนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้อยู่นะ ไม่เกิน 15,000 นะครับนะเราแลกมาเลยนะครับ เฮ้ย มันต้องใช้อย่างละอันเลยเหรอ มี 18 ใบนะครับ เหลือ 17 เช็ดเค ดูดีๆนะครับ ถ้าการ์ดหมดนี่แตกนะ แต่มันน่าจะแจกทุกวันอยู่อันเนี้ยผมได้รับทุกวันเลยนะครับ เฮ้ย เอาว่ะ ใครจะทำหลายๆจี้นี่บริหารดีๆนะไอ้การ์ดเนี่ย เผื่อมันไม่พอนะครับ ชิบหายเลยนะ โอเค เหลืออยู่ 12 ใบนะครับ น่าจะไหวอยู่ 12 ใบก็ทำได้อีกจี้หนึ่งปะ ลองบริหารกันดีๆนะไปเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ทำได้อีก2จี้ มันใช้6 โถ่เอ้ย มา แล้วก็แลกมาเลยแล้วกัน ผมเอาเป็น ด่านตรวจนะครับ ตัวนี้ ไป เดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูนะ สำหรับวัตถุดิบ dark เนี่ยก็ อาจจะต้องรออัปเกรดอีเวนต์หน้านะครับ อีเวนต์นี้มันให้ซื้ออย่างเดียวนะ ไม่มีให้สุ่มนะครับ อาจจะต้องรอรอบหน้านะสำหรับวันนี้ใครที่กะจะทำ dark เนี่ยก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ มันไม่มีให้สุ่มไง โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครทำเว้นก็ให้โชคดีกันนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย